สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะครับ พบกันกับน้องแว่นแตงเน่าครับ สถานการณ์ผักวันนี้ก็ยังทรงตัวอยู่ครับผม ถือว่าราคาก็ ยังราคาดีอยู่นะครับ ส่วนทางน้องแว่นก็ยังเปิดรับลูกสวนใหม่อยู่นะครับผม ถ้าท่านใดสนใจก็โทรมาได้เลยครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ สี่ แปด หก ห้า แปด ขอบคุณครับ
หัวข่อยเด้อหัวข่อยเด้อ ดีเมื่อบ่เจ้าว่า มาไปทุกรูปแบบนี้บ่ถึงว่าลูกอ่ะ เออเอาละ โอ้ มันมาถึงแหม่มาถึงแหม่ มันมาถึง เออเราถึงแม่